ดีค่ะ พามาดูบอนสีต้นโตกันบ้างนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มาดูนะคะว่าจะมีต้นไหนสวยบ้าง ต้นนี้ค่ะ เป็นลูกไม้ สีแดงสด ใบเป็นมันนิดหน่อยค่ะ แต่สวยสะดุดตามากค่ะต้นนี้ อันนี้ฟอร์มต้นโตแล้วนะคะ กระถางหกนิ้ว ต้นนี้สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ ต้นนี้เป็น นางสุชาดานะคะ กัดแดงมาแล้ว ต้นนี้ก็สวยค่ะ ต้นนี้ นางสุชาดาสองร้อยรวมส่งค่ะ เรามาดูฟอร์มกอกันบ้างนะคะ อันนี้คือเพชรพิรุณค่ะ ใหญ่มาก ในกระถางมีสามต้นโตๆเลยนะคะ ฟอร์มกอค่ะ กอนี่สามร้อยรวมส่งจ้า มาดูต้นต่อไปกันนะคะ อันนี้หนุมานอมพระพลาค่ะ กระถางโตๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็สองร้อยรวมส่งจ้า ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต้นนี้พระนครนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ แต่ต้นโตมาก เป็นไม้แยกหน่อค่ะ แข็งแรงมาก ต้นนี้ก็สองร้อยรวมส่งค่ะ สวยมากเลยค่ะ พระนคร ต่อไปนะคะ ต้นนี้คือมัคควานรังสรรค์ค่ะ ต้นนี้ก็ ต้นโตไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ มีลูกด้วย กระถางนี้ก็สองร้อยห้า สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ สนใจโทรมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ฟอร์มกอจ้า กระถางนี้มีกี่ต้น สามต้นเลยค่ะ ฟอร์มกอ สวยมากค่ะ เป็น บอนมีแข้งนะคะ สวยมากจ้า นี่ค่ะ เป็นบอนมีแข้งนะคะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะ ต้นนี้สองร้อยรวมส่งนะคะ ต่อไปจ้า ต้นนี้เป็นไก่ฝรั่งนะคะ ต้นโตมาก ไซส์แม่พันธุ์เลยจ้ะ กัดลายมาครบสวยๆเลยค่ะ เป็นลายเม็ดแดง เม็ดขาวนะคะ ตัวนี้ก็สองร้อยรวมส่งจ้า ต่อไปนะคะ ต้นนี้เลยจ้ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้จอมทัพนะคะ ต้นนี้ร้อยห้าสิบรวมส่งจ้ะ สีแดงสวยๆเลยจ้ะ มาดูตู้นี้กันบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะ อ่ะ ต้นนี้ยังสวย ต้นนี้เทพกนกค่ะ สีแดงอมชมพู ก้านแดง กระถางใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ ต้นนี้สองร้อยรวมส่งจ้า ต่อไปนะคะ มาดูต้นเล็กน่ารักกันบ้างค่ะ แต่ลายไม่ธรรมดาเลยจ้า ต้นนี้คือสมบัติสยามจ้ะ เป็นบอนด่างบอนป้ายนะคะ โตขึ้นมาสวยมาก ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ สมบัติสยามจ้า ต่อไปนะคะ ต้นนี้กุมภกันค่ะ ต้นโตๆเลย ลายมาครบ ต้นโตโตกระถางหกนะคะ ต้นนี้ก็สองร้อยรวมส่งจ้า สนใจสอบถามมาได้นะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์แปดแปด เก้าเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้าหก จ้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมีบอนตัวใหม่ๆมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ